ยังไงครับยังดึงจังหวะรอให้แบ็คขวาจักรพันธ์เติมแล้วก็เปิดมาให้จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ธีรศิลป์แดงดาโอ้โหทำจนได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ขึ้นมาจังหวะแรกของทีมชาติไทยครับนี่ครับกองเชียร์ไทยที่เข้าไปชมประมาณ 1,000 คนนะครับได้เฮก่อนแล้วครับโอ้โหไปประมาทนะกองหลังของออสเตรเลียครับทีมชาติไทยนี่นักเตะมีคนเดียวนะครับธีรศิลป์หน้ากรอบเขตโทษแล้วต้องชมว่ายิงนิ่งมากๆนะครับยิงเล่นตาที่มาร์ควาเซอร์เข้าไป
ฟุตบอลคืออะไร ถ้าคุณถามผมว่าฟุตบอลคืออะไร นอกจากไอ้คำว่า ลูกกลมๆที่มีลมอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
ได้เฮก่อนแล้วครับ สุดยอดครับธีรศิลป์แดง
สำหรับผมที่เป็นแฟนบอลไทยตัวเล็กๆคนหนึ่งก็คงจะตอบแบบน้ำเน่าน้ำเน่าว่า ฟุตบอลคือความสุข ฟุตบอลมันคือความสนุกอะ ตื่นเต้น โลดโผน มันคือความวิเศษ มันคือบางอย่างที่ เราชอบที่จะใช้เวลาไปกับมัน พวกผมส่วนใหญ่เป็น ชนชั้นกลางครับ ชนชั้นกลางในประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็กำลังพัฒนามานานมากแหละ ดังนั้นสิ่งบันเทิงที่อาจจะจับจ่ายได้ง่ายๆ แล้วก็ดูเหมือนไม่ต้องคิดมาก สำหรับพวกผมก็คงจะเป็นเรื่องนี้ ผมว่าคนที่ไม่ได้ชอบฟุตบอลเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ในสภาวะที่สังคมหรือบ้านเมืองเราเนี่ยแม่งโคตรจะแย่ ฟุตบอลน่าจะเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ทำให้เรายังอยู่ด้วยกันได้ ยังร้องเพลงด้วยกันได้ ยังกระโดดโลดเต้นด้วยกันได้ พูดง่ายๆก็คือต่อให้เรื่องอื่นมันจะ เหี้ยสักแค่ไหนนะ แต่ฟุตบอลก็สร้างความสามัคคีได้ครับ มันแปลกดีนะครับ คลิปวิดีโอชิ้นนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าท่านจะมองหาว่า ใครกำลังจ้องโจมตีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกที่อยู่ตรงข้ามกับท่านแล้วทำคลิปขึ้นมาไหม ไม่ใช่ครับ นี่เป็นแค่คลิปธรรมดาธรรมดาจากแฟนบอลไทยคนหนึ่ง คนที่เป็นเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละครับ คนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ก็คือท้อแท้ครับ แต่ที่ท้อแท้นี่ไม่ได้หมายความว่าเหนื่อยใจที่ทีมชาติไทยแพ้บ่อยนะครับ เราไม่ได้เหนื่อยใจเพราะว่าทีมชาติไทยไม่ได้แชมป์หรือว่าไม่ได้ไปบอลโลกอะไรเงี้ยนะ แต่เราผิดหวังที่เรากำลังย่ำอยู่กับที่ครับ ทั้งๆที่มันควรจะเดินไปข้างหน้าได้ จริงๆแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ท่านกำลังพยายามทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ความจริงมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ที่ผมอยากให้ท่านเสียเวลาอันมีค่าของท่านมองมาทางนี้สักหน่อย คืออยากให้ท่านรู้ว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของท่าน ด้วยความเคารพนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลประโยชน์หุ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกำลังสนใจอยู่ฮะ แต่มันคือเรื่องของคนไทยทุกคนที่รักแล้วก็เชื่อในสิ่งนี้แบบไม่มีอะไรแอบแฝงอ่ะ คนไทยอย่างพวกเราที่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกของท่านนั่นแหละ ผมคงจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าท่านคงจะไม่ชอบใจนัก แต่สุดท้ายผมแค่อยากจะบอกว่า ถ้าท่านคิดว่าแฟนบอลเขาตามไม่ทันเนี่ย ผมว่าท่านน่าจะกำลังคิดผิดนะฮะ พวกเราทุกคนอยากให้มันเปลี่ยนครับ อยากให้มันก้าวไปข้างหน้า อยากให้มันสร้างความสุขให้เราอีกครั้งหนึ่ง และจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากให้คนไทยอย่างเราต้องมาทะเลาะกันเอง แต่ผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยควรจะเป็นความสุขของพวกเราทุกคน แม้แต่ตัวท่านเองก็ตาม แม้ว่าทุกวันนี้ฟุตบอลมันกลายเป็นธุรกิจ แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยยังไม่ควรที่จะ เป็นอะไรที่ทุจริต ขอบคุณสำหรับผลงานที่ผ่านมาครับ